สวัสดีครับ เราเริ่มเดือนใหม่เดือนกันยายนปีคริสตศักราช 2021 ซึ่งเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่เรามีวันฉลองวันที่ 8 กันยายน ฉลองแม่พระบังเกิด เป็นโอกาสสำคัญของคณะพลมารีทั่วโลกนะครับที่ฉลองครบรอบ 100 ปีของคณะพลมารีทั่วโลก แล้วก็ในเมืองไทยเราก็มีการเฉลิมฉลอง แต่ว่าในพระศาสนจักรคาทอลิกยังมีอีกวันหนึ่งนะครับคือเป็นการชุมนุมเคารพศีลมหาสนิทระดับนานาชาติครั้งที่ 52 ที่เมืองบูดาเปสต์นครหลวงของประเทศฮังการี ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 12 กันยายนปีนี้ พ่อจึงอยากจะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องงานชุมนุมเคารพศีลมหาสนิทระดับนานาชาติสักเล็กน้อยนะครับคืออันที่จริงแล้วในพระศาสนจักรคาทอลิกของเราตั้งแต่ปีค.ศ. 1224 ได้พระศาสนจักรเนี่ยได้มีการ เฉลิมฉลอง การเคารพศีลมหาสนิทที่เราเรียกว่าสมโภชพระคริสตวรกายกอร์ปุสคริสตีเนื่องจากมีอัศจรรย์แห่งศีลมหาสนิทที่เมืองโบลเซนาในภาคกลางของประเทศอิตาลีนะครับสมเด็จพระสันตะปาปาก็เห็นความสำคัญของการฉลองพระคริสตกายของพระเยซูคริสต์เจ้า แต่ว่าเรื่องการชุมนุมเคารพศีลมหาสนิทเนี่ยเกิดในกลางศตวรรษที่ 19 ที่ประเทศในทวีปยุโรปเนี่ย เป็นพิเศษคือประเทศฝรั่งเศส มีความคิดริเริ่มและส่งเสริมการเคารพศีลมหาสนิทที่มีพัฒนาการเป็นขั้นเป็นตอนเป็นการฟื้นฟูชีวิตจิตของเราคริสตชนต่อเรื่องศีลมหาสนิทนะฮะเป็นการปฏิกิริยาตอบการเปลี่ยนแปลงของสังคมในสมัยนั้น ก็มีคริสตชนที่เขาเรียกว่าเฮเลติกที่มีคำสอนที่หลงผิดไปเกี่ยวกับลัทธิยันเซนิซึมนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องระบบการปกครองแบบเดิมแล้วก็มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมในปีค.ศ. 1760 ถึง 1850 โดยที่ทางผู้นำฝ่ายบ้านเมืองก็ละเลยแล้วก็คิดว่าเนื่องจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยจากการเกษตรมาเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนวิถีชีวิตทำให้สนใจพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับโลกิยะ แล้วก็ละเลยเรื่องการปฏิบัติศาสนา ในช่วงนั้นก็ทำให้มีฆราวาสสตรีคนหนึ่งชื่อเอมิลี่มารีทามิเซียเกิดในช่วงนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็โดยที่ได้รับการสนับสนุนจากบิชอปกัสตองเดอเซกูชาวฝรั่งเศส วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อส่งเสริมการแก้ไขปัญหาสังคมในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยด้วยการกลับมาที่หลักของเราก็คือความศรัทธาต่อศีลมหาสนิท ทำให้มีการชุมนุมเคารพศีลมหาสนิทประมาณ 7-8 ประเทศในช่วงปีค.ศ.
1881 ที่เมืองรีลประเทศฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็บอกประวัติก็บอกว่า 15 ครั้งแรกมีการประชุมในประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส และหลังจากนั้นสมเด็จพระสันตะปาปาปิโอที่ 10 ได้จัดให้จัดที่กรุงโรมในปีค.ศ. 1905 นะครับ แล้วก็เป็นธรรมเนียมที่จะมีการจัดชุมนุมเคารพศีลมหาสนิททุกๆ 4 ปีตามแต่เหตุการณ์ทางด้านบ้านเมืองหรือเหตุการณ์ทางด้านสังคม อย่างช่วงนี้ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 19 เนี่ยตามกำหนดการ 4 ปีเนี่ยนะครับ ครั้งที่ 52 ก็จะจัดที่ นครบูดาเปสต์ประเทศฮังการี ซึ่งมีพลเมืองประมาณ 10 ล้านคนเท่านั้นเอง แต่ว่าพลเมืองส่วนใหญ่เป็นศาสนาคริสต์คาทอลิก แล้วก็รองลงมาเป็นพี่น้องโปรเตสแตนต์นะครับ มีวัฒนธรรม มีศิลปกรรมมากมายที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมคาทอลิกนะครับ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการจัดนี่ทางคณะกรรมการผู้จัดก็บอกว่ามีแถลงการพันธกิจของงานชุมนุมเคารพศีลมหาสนิทมีอยู่ 9 ข้อนะครับ ก็คือเพื่อให้สัตบุรุษตระหนัก ว่าศีลมหาสนิทเป็นบ่อเกิดและสุดยอดของชีวิตพระศาสนจักร ศีลมหาสนิทเป็นบ่อเกิด ของชีวิตคริสตชนและชุมชนคริสตชน ศีลมหาสนิทเป็นพลังแห่งความเชื่อ เพราะฉะนั้นเราจึงจะควรจะมีความรู้ของแต่ละคนและก็ในระดับวัดหันมาสนใจเรื่องเกี่ยวกับการประกาศข่าวดี มีการฟื้นฟูสังคมโดยอาศัยประสบการณ์ของระดับนานาชาตินะครับ ศึกษาประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและศิลปะ แต่ว่าโดยเน้นเป็นพิเศษคือพระศาสนจักรในประเทศฮังการี ศีลมหาสนิทเป็นอาหารทรงชีวิต เพราะฉะนั้นจึงมีการช่วยเหลือคนยากจนเป็นพิเศษนะครับ เป็นโอกาสเสวนาและสร้างความเข้าใจระหว่างความเชื่อและศาสนาต่างๆ แล้วก็เป็นเชื้อแป้งในสังคมฮังการีกับประชาชนที่นับถือนิกายอื่นๆ และประการสุดท้ายเพื่อสิริโรจนา การฉลองพระคริสตเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางเราในศีลมหาสนิท และนำพระองค์ให้ใกล้ชิดกับประชาชนผู้มีน้ำใจดี สำหรับคำขวัญนนะครับ ก็บอกว่าตาน้ำทั้งหมดของข้าพเจ้าอยู่ในท่าน มาจากสดุดีที่ 87 วรรคที่ 7 แล้วก็ถ้าว่าผู้ใดที่สนใจก็ติดตามได้ทางเว็บไซต์ iec2020.hu นะครับ เพื่อเราจะได้ติดตามเหตุการณ์ครั้งสำคัญในชีวิตของพระศาสนจักรสากลครับ